สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ อยู่กับช่องผมเองครับ Nolsyln นะครับ อยู่กับประสบการณ์ใหม่อีกแล้ว คือเกม Roblox นะครับผม เกมผีนั่นเอง อยู่กับใครเอ่ย
ช่อง PureFireZ Channel
อ่า ช่องเดิมนะครับผมทุกคน เราก็มาเปิดประสบการณ์ใหม่ ใหม่ๆจริงๆนะ อันนี้ใหม่จริงๆพูดตรงๆเลย เพราะว่าเราไม่เคยเล่นเกมนี้มาก่อน มา แน่นอนเราจะเลือกอะไรดีครับคุณเพียว Scary Classic แน่นอนคลาสสิกดิไอ้สัตว์
คลาสสิกก่อนเอาคลาสสิกก่อน
อ่า อ่า แล้วอันนี้ก็หน้า น่าจะเป็นหน้า น่าจะเป็นหน้านี้นะครับ หน้าอะไรเอ่ย อ๋อ ซื้อของเหรอ inventory เฮ้ย มันมีอะไรด้วย อ่ะ ไม่พูดว่าเพลงกด play เลยครับ คุณเพียว กด play ครับ
กด play อ่า
แล้วก็ อ๋อมันบางว่าเป็นการสร้างห้องเนาะ
แล้วก็มาตรงไหนต่อ
เป็นการสร้างห้อง โอเค อ่า ผมจะ create lobby แล้วกันนะ เอาเป็น private เนาะ private level
จอย แล้วกด join private รอแล้วเนี่ย
novelty create ครับผม มา อ๋อ ทุกคนมันเป็นคล้ายๆ Phasmophobia นะครับผม มาเพียว ศูนย์สองสี่เจ็ดสี่แปด
โอเค
ครับผม
ศูนย์สองสี่แปดใช่ไหม
ศูนย์สองสี่เจ็ดสี่แปด ครับผม มา
โอเค
เราจะใช้ประสบการณ์จริงนะครับทุกคน โอ้ คนไลน์ถูกมา นะครับ ประสบการณ์จริงเนาะ เราจะไม่ตัดต่ออะไรทั้งนั้นนะครับ
เอ้าทำไมเรากดจอยไม่ได้วะ
เอาไอ้สัตว์
เลขไม่เต็มเหรอ โอเค
มาทุกคน ตอนนี้พวกเราก็ <laughs> กำลังแก้ปัญหาอยู่ ตอนนี้แก้ปัญหาเรียบร้อยนะ อ่า เรียบร้อยนะครับคุณเพียว ครับผม
โอเค
ไปครับ เริ่มกันเลยนะครับ พวกผมขอแบบ easy กันก่อนเนาะ
กด
easy ก่อนเป็นแบบ basic นะครับ
โอเคสตาร์ท ห้าสี่
สาม สาม สอง
สาม หนึ่ง
ไป เข้าเกมนะครับผม มา เดี๋ยวผมไปตัดตอนเข้าเกมแล้วนะ อ่า มาแล้วนะครับทุกคน ตอนนี้เราก็เข้ามาในเกมเรียบร้อยนะครับผม
อยากเล่น Asylum ไหม
นี่ครับ เห็นไหม คุ้นเคยเนาะ นี่ครับทุกคน เป็นไง ค่าสถิติ <laughs> ผมจะบอกว่ามันเป๊ะ
แหลกนิดนึงนะครับ
คือมันเป๊ะมากนะครับทุกคน เป๊ะมาก เกมนี้
เฮ้ย แล้วนี่คุณเป็นใคร
อ้าว ผมเป็น อ้าว เอาคุณเป็นใครเนี่ย
คุณครับ ตัว ตัวผมเป็น ตัวผมเป็นตัวอะไรครับ
คุณก็ตัวเหมือนผมเลยเนี่ย
อ๋อตัวผิวดำ
ใช่ไหมเออ
อ่า ใช่
อ้าว ผมผิวดำเหรอ
อ๋อนี่ไงกดได้
อ๋อ
กดได้กดสตาร์ท
โอเคครับผม ทุกคนครับ
หยิบของก่อน เอาของ เอาของก่อน
อ่า
เอาของก่อน
เออคุณใจเย็นๆครับ คุณ ไอ้คุณโลกอะไรของคุณเนี่ย อย่าลืมกุญแจบ้านนะ มาครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย
อันไหนวะ
อันนี้คืออะไรอ่ะ มาครับ
อี เอ็ม เอฟ
เราก็จะเอา
Evidence คืออะไรวะ
ผมจะเอาตั้งกล้องนะครับ ผมจะเอาแคมเมราไปก่อน นะทุกคน เอาไปตั้งก่อนนะ ผมจะเอา flashlight ผมจะ
ของมีจำกัดด้วยนะ
ผมผมจะเป็นหน่วยสว่านนะครับ ที่ <laughs> พูดเล่น ผมจะเป็นหน่วยที่แบบว่าอันนี้ก่อนนะ เป็นคนตั้งกล้องก่อนนะ
รีบเหรอ คุณรีบ
อ่า นะครับ เอายัง
ท็อกโก้
พร้อมไหมครับคุณ
โอเคพร้อมแล้วอุณหภูมิทำไมมัน สีมันจางอ่ะ ดูดูอย่างยากเลย
อ่า ไม่เป็นไรครับ ไหนขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ถ้าอุณหภูมิถ้าถ้าอุณหภูมิติดลบเมื่อไหร่ก็
ขอลองสปินหน่อย
รีบวิ่งเลยนะครับ มาครับ
โอเค
ประสบการณ์หลอนนะครับ นี่ครับทุกคน เรามาล่าที่ เร เร เรมอนใช่ไหมคุณเพียว เรมอน
เอ่อเรมอน
เรมอน
คลินิก
โอเพน ยี่สิบสี่ชั่วโมงด้วย
เปิดยี่สิบสี่ชั่วโมงนะ
เยดโอ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยว่ะ มาครับ มา เดี๋ยวพวกเราจะเข้าไปเซตอะไรต่างๆก่อนนะครับผมทุกคน มาครับ เปิดไฟให้เรียบร้อยนะ
คุณมีไฟฉายคุณมีไฟฉาย โอเค
อ่า ตอนนี้เราอยู่ที่คลินิกแล้วเนาะ มา ประสบการณ์หลอนครั้งแรกของพวกเรานะครับ นะครับ เดี๋ยวแยกกันก็พอนะครับ อ่า เปิดไฟก่อน อ่า เอาชัวร์ เอ้ย เอาชัวร์นะครับ เอาชัวร์ เปิดไฟก่อน
โอเค
เอา
เฮ้ย
เพียว
เสียงเพลงหรือเปล่า
เพลงอะไร
เสียงถึงถึงอะไรสักอย่างเนี่ย
อุณหภูมิเท่าไหร่ครับ ตอนนี้ อุณหภูมิดูอุณหภูมิดีๆเลย
อุณหภูมิดูแล้วสิบเจ็ดองศา สิบแปด สูงสุดเอ้ยสูงสุดยี่สิบเอ็ดโอเค
โอเคครับ อุณหภูมิสูง เฮ้ย
คุณเข้าไปทางนี้ก่อนไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มาครับ staff room ครับผม
ตอนนี้คุณวอล์กอยู่หรือเปล่า
walk อยู่ครับ
โอเค
ผม walk อยู่ครับ
แล้วกูแล้วกูจะกดสปรินท์ทำไมเนี่ย
เดี๋ยวจะเข้าไปดูทุกห้อง อ๋อ มีชั้นสองซะด้วยเยโด ไอสัตว์ อ่า เดี๋ยวผมผม
เออ
ผมขออนุญาต
นึกว่าจะมีแค่นี้
ผมจะตั้งกล้องตรงนี้ก่อนเนาะ ตรงไหนดี
เฮ้ย
ตรงนี้นะครับ ผมจะตั้งให้มันฉายตรงนี้ ข้างหน้าเลย
คุณโอ๊คคุณอยู่ไหน
อ่า ตรงนี้นะครับ
ขึ้นไปแล้วใช่ไหม
ยังครับ คุณ คุณ คุณลงมาก่อนครับ คุณ
โอเค
เดี๋ยวเราจะไป เดี๋ยวก่อน คุณลงมาก่อนครับ เราไปเอาของก่อนเนาะ มาครับ ตอนนี้คือผมตั้งกล้องตรงนี้แล้วเนาะ โอเค มาครับ แล้วคุณปิดไฟทำไมเนี่ย ใครปิดไฟ
มันปิดปิดอัตโนมัติ
ไม่ใช่แล้วมั้ง เชี่ย มันปิดอัตโนมัติได้ไง ออกมาก่อน เปิดไฟไว้
สปรินเลยดีกว่า สปรินวิ่งได้แค่นี้เองเหรอถามจริง
อ๋อ describe นะครับ นี่คือ description เกี่ยวกับพวกอะไรเนาะ evidence เอฟ ห้า reading กดไลค์โอเค ปกติ มันเกมจริงๆเลยเนาะ อืม เหมือนเกมจริงๆเลย นี่ครับ อ่า พวกใส่ evidence ต่างๆเนาะ
ได้ใช่ไหม
โอเคครับ อ่า พอเราจะไปเริ่ม ไปเริ่มกันเลยนะครับ นี่ ไป เดี๋ยวผมขออนุญาตเอา อี เอ็ม เอฟ ก่อนเลยนะครับผม มา อันนี้คืออะไร Spirit Box เนาะ อ๋อเราดูคาเมล่าตรงนี้โอเคครับโอเคผมเข้าใจละเพียวเพียวคุณใส่ GoPro ครับคุณใส่ GoPro ไปคุณหยิบ GoPro ไปหยิบ GoPro ไปใส่คุณหยิบ GoPro ไปใส่
ใส่เนี่ยเหรอ
เออไม่ใช่เขาเรียกว่า GoPro เออนั่นแหละนั่นแหละอ๋อกดอ๋อเพื่อเพื่อเห็นกด
อ๋อโอเคกด
orb
pick up
อ่าคุณเห็นอะไรบ้างครับ
อ๋อ เป็นคล้ายๆ Night Vision หรือเปล่า
อ๋อเป็นเอาไปดูกด orb กด orb โอเคครับผมตอนนี้เรากำลังเรียนรู้ไปด้วยกันนะทุกคนมาเราไปเริ่มกันดีกว่าผมจะเอา อี เอ็ม เอฟ ไปนะอ่า
คุณครับ ไฟฉายหาย ไฟฉายหายครับ
อ่าคุณก็ไปเก็บเอาสิครับคุณ
มันมองไม่เห็น มันมองไม่เห็น
ไปครับไฟฉายคุณอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไงเจอละ
อ่าคุณ drop ไว้เองอ่ะโอ้คุณโอ้โหผมตกใจหมดเลยอ่าเราจะเข้าไปดูนะครับมามีเปิดไว้นะครับนั่นคือกล้องที่ผมวางไว้เนาะคือถ้าเราขึ้นไปชั้นสองเราก็จะดูกล้องเป็นระยะระยะนะครับทุกคนอ่ะประมาณนี้เลย
นี่ไงเจอละเจอละ สปินแม่งเลยดีไหมเนี่ย
ขอเปิดไฟก่อนนะ
เดินช้า
ทำไมเปิดไฟไม่ได้วะทำไมเปิดไฟไม่ได้วะขัดเอาดับเหรอ
เฮ้ยกด
ได้ไหมตอนนี้คือไฟดับหมดเลยนะครับทุกคน
นี่ไง เดี๋ยว
โอเคครับตอนนี้เริ่มไม่ชอบมาพากลแล้วนะครับไปคุณเปียวเรารีบไปดีกว่าครับเราจะไปสำรวจข้างล่างก่อนกดสปินนะครับเขาบอกกดสปินก็กดสปินไปตอนนี้
ปิดเลย
อี เอ็ม เอฟ
เอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมืด มืด
มันก็เปิดไฟฉายสิ
เฮ้ย
ตอนนี้ อี เอ็ม เอฟ หนึ่งปกติครับนะผมจะคอยพูดเป็นระยะระยะเนาะตอนนี้ต้องรีบหาคัทเอาท์ไฟนะครับทุกคนไม่งั้นเราจะเปิดไฟไม่ได้เนาะตอนนี้เราอยู่ไหนเนี่ยอ๋อห้องโถงโอเคโอเคเราขอเข้าไปดูทุกห้องก่อนนะครับต้องตรวจสอบทุกห้องห้องน้ำเนาะ
เค นี่อะไรเนี่ย
ห้องน้ำครับผม อี เอ็ม เอฟปกติ
อันนี้คืออะไรนะ
ปกติเลย อี เอ็ม เอฟ
โอเค
โอเคครับผมตอนนี้
โทรศัพท์เข้า เสียงโทรศัพท์เหรอ
โทรศัพท์ใครมึงอย่าให้กูโลกนะเฮีย
โทรศัพท์ในห้อง
โทรศัพท์เหรอ
โทรศัพท์ในห้องออฟฟิศหรือเปล่า อันนี้ห้องอะไร control room เหรอ
ตอนนี้ อี เอ็ม เอฟ หนึ่งครับ
file room กดอะไรได้ไหมเนี่ย
ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับหายากมากนี่อะไรเนี่ยโอเคต้องรีบเข้าไปนะครับผมว่าเรารีบหาคัทเอาท์ดีกว่าวะจริง กูว่าน่าจะเกี่ยวกับคัดเอานะครับทุกคนนะ มาครับ ห้องนี้มีอะไรหรือเปล่า คุณเพียวอุณหภูมิเท่าไหร่เช็คอุณหภูมิทีๆนะครับ
ผมออกมาละผมออกผมออกมาจากห้องนั้นแล้วอะ
ช่วยช่วยเช็ค ช่วยเช็คอุณหภูมิหน่อยนะครับ
เช็คอุณหภูมิเหรอ
ครับผม เท่าไหร่ครับตอนนี้
ตอนนี้ยี่สิบเอ็ดองศา
พอดูทรงน่าจะไม่มีนะ เดี๋ยวพวกผมขอคัดเอาก่อนแล้วกัน นี่ครับ ห้องรับรองปะอ่า ตอนนี้ถึงห้องรับรองนะครับ มีเป็นไงบ้าง เขียวปี โอเค อ่า ตอนนี้เหลือชั้นสองว่ะ ผมขอตรวจสอบให้ดีก่อนนะ
เช็คอุณหภูมิก่อน
คุณเช็คอุณหภูมิทีๆเลย เดี๋ยวผมเปิดไฟให้
โอเค
เท่าไหร่ครับ
สิบเก้า สิบแปด
อ้าว เชี่ยละ แต่ อี เอ็ม เอฟ ปกตินะ ติดลบหรือเปล่าต้องดูอีกทีนะ
ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด
โอเค ถ้าขึ้นยี่สิบเอ็ดแล้วแสดงว่าไม่ใช่ละ ผมรู้สึกว่าเป็นชั้นสองนะ ขึ้นมาเลย
โอ๊กส่องไฟหน่อยหาไม่เจอ
ขึ้นมาขึ้นมา อยู่ไหน
มืดมาก
อยู่ไหน อยู่ไหน หันหลังมา หันหลังมา
ผมมืดผมมืดมาก
คุณหันหลังมา คุณหันหลังมา คุณอย่าโลกนะ
โอเค
โอเคครับ ตอนนี้เราขึ้นมาแล้วเนาะ คลินิกห้าอะไรใหญ่ที่หายเลย
ตามแสงสว่างเดี๋ยวก่อน
อยู่ไหน มึงเปิดไฟเองเลย เปิดไฟเองเลย
เออ
เออ เดี๋ยวผมเช็ค อี เอ็ม เอฟ ให้
ไปไปขวาบ้างไหม
ปกติครับ ขวาขวาขวามา โอ้แต่กว้างเหมือนกันนะ ตรงนี้คือห้องกระจกเนาะ
เช็คอุณหภูมิแป๊บ
เออเช็คมาเช็คมาเร็วๆ เท่าไหร่ครับ
ห้า สิบแปด
สิบแปดหรอ
ขึ้นยี่สิบโอ้โห
อี เอฟ ไม่ขึ้นวะในห้องเนี้ย อ้าวเหี้ย ในห้องนี้ เข้าไปเช็คดิ มีไหม
ห้องอุณหภูมิห้องเอ้ย
เท่าไหร่
สิบแปด
สิบแปดเหรอ
สิบหก
สิบหกเหรอ เท่าไหร่ละติดลบหรือเปล่า
ไม่ลบไม่ลบไม่ลบปกติเลย
ไม่ลบเหรอ เฮ้ยเจอคัทเอาแล้ว เปิดไฟดิ
เปิดใช่ไหม
เปิดไฟดิ
ก็กดกดไปแล้วนี่
อ๋อแล้วเปิดได้ยังวะเนี่ย
ตู้กดไปยัง
กดแล้ว กดดิ กดใหม่ดิ
กดไปแล้ว
อ้าว ก็มันคัดเอาอยู่นี่อ่ะ
นี่ยังมาขึ้นว่าลง
ได้ยังวะ
ส่องไฟให้ได้ไหม
ยังไม่ได้เลยอ่ะ
แป๊บนึง
ส่องไฟให้ละ
นี่ไงก็ได้แล้วเนี่ยลงแล้วเนี่ยกดลงแล้วเปิดไฟดูดิ
ไปเปิดข้างนอกดูดิ ห้องเนี่ย ไม่
สอบ
ไม่ได้วะ
ทำไมมันไม่ติด
ผมขอเดินเช็คอีเมลก่อนนะ ตามตามมาตามมาตามมาติดๆเลย คุณ ไม่ขึ้นเลยครับทุกคน ยากมาก ห้องแล้วเนี่ย
เอ๊ะอุณหภูมิก่อน
คาเฟ่เทเรียวะ ห้อง
สิบเก้าเหรอ
ห้องอะไรวะเนี่ย
Dining room ห้องโรงห้องอาหาร โรงอาหารเลยแหละ
โอ้ย สรุปยังไงเนี่ยครับ
อันนี้อะไรเนี่ย
แต่อีเมลไม่ขึ้นแล้วนะคน
เปิดอะไรไม่ได้เลยเหรอ
ผมไม่หา ผมไม่สามารถหาอะไรเจอได้จริงๆ เดี๋ยวนะ
แล้วเราจะใช้กล้อง GoPro ได้ยังไง
ไม่มีอะไรวะ พี่เอา GoPro มาปะ เอา GoPro มาปะ
มาดิสีม่วงๆอ่ะ
อัพดับดับมา ดับมา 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 ดับมาให้เรา ดับมา มึงเอาอีเมลไป
อ่ะ drop ไปแล้ว drop ไปแล้ว drop ไปแล้ว
มึงเอาอีเมลไป
ทำอะไรได้
ก็เป็นการเช็คคลื่นอะ ไหนวะ
ทำไมกู pick up ไม่ได้วะเดี๋ยวกัน
เปิดดิ
อ่ะ drop แล้ว drop แล้วอันนี้ drop จริงๆนะ
ไหนวะ อ๋อนั่นไงเห็นละ เอามา
อ่ะ
โอเค ไหนวะ
ฮะ ให้ไปแล้วไม่ใช่เดี๋ยว
โอเค โอเค ขึ้นแล้ว ขึ้นแล้ว
ไป
โอเค เป็นการช่วยมองในที่มืดนะครับทุกคน เดินตามมา เพื่อส่องไฟให้เราหน่อย
ไป
ผมจะเช็คลายนิ้วมือนะครับทุกคน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
อะไร
คุณโอ๊ค
เอ้า อะไรวะ
ผีมาผีมา
เฮ้ยเหี้ย
ผี
เอาผมแตก ดูยังไงวะ
เอ้า
เอาทุกคนผมแตกครับ โอ้โห แต่ sanity เราลดไปเยอะมากเลยนะ เออ เราไม่ได้เช็คทีๆว่ะ อ่าเป็นการเลือกคันแรกนะครับ
แค่นี้พอไหม ผีมา
เจ้าผีมาเฉยเลยเมื่อกี้ งงเลย
เออ
อะไรนะครับเนี่ย
แล้วมีผีหลอกมันหลอกมันหลอกได้ปะ
ไม่ไม่จำสแกนนะ เท่าที่เห็นนะ มันไม่จำสแกนเลย เดี๋ยวผมจะกลับไปห้องที่ อันนี้ครับเพียว ผีอยู่ไหน
เอโอกูมาด้านล่างแล้ว
อ่า โอเค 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 แซงมา
มาตั้งหลักตั้งหลักเฉย
แซงเราเจอชั้นบนนะครับ เมื่อกี้ เมื่อกี้มีอะไรขึ้นปะ
ๆหา
แต่เมื่อกี้เราอยู่เป็นอยู่เป็นหมู่เลยนะ อ่ะเดี๋ยวผมขอเดาก่อนนะครับ ไม่มี Ghost Writing นะ Freezing ก็ไม่มี เมื่อกี้ Freezing ขึ้นไหม เมื่อกี้ถ้าเช็คอุณหภูมิมีไหม อี เอ็มเอฟขึ้นไหมอี
เช็คอุณหภูมิเหรอไม่มีเลย
เอ็ม เอฟอี เอ็ม เอฟ ขึ้นไหม
มันมาหน้าตาเฉย อี เอ็ม เอฟ ไม่ขึ้น มันมามันมาหน้าตาเฉยเลย
แสดงว่า อ่า เดี๋ยวผมขอตัด อี เอ็ม เอฟ ลองตัดดูก่อนนะ เพราะพวกเราก็ไม่ชัวร์จริงๆเนาะ อ่ะ เอ้ย ไอ้หาย ออฟมีไหม เฮ้ย เพียวผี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 อยู่หลังมึง
เชี่ย
ตาย
โอเค
โอเคครับทุกคนจบเกมไอ้สัส โอ้ยากเหมือนกันนะ โอ้โหทุกคน โอ้โห ยากจริง เกมนี้ ไม่ไหวว่ะ อ่ะเดี๋ยวเราจะไปลองอีกรอบนะ
เฮ้ยไม่เอาแล้ว
อ่าแค่ <laughs> เฮ้ย
แค่นี้พอไหม
ไอ้เหี้ย คือมันถามว่าหลอนไหมมันก็หลอนนะ เพราะว่ามันไม่ได้ยินอะผมก็ไม่ได้เปิดเสียงอะไรขนาดนั้นเนาะ อืม มา ก็ขอจบคลิปนี้ไปก่อนนะครับทุกคน บ๊ายบาย สวัสดีครับ ชอบคลิปไหน
สวัสดีครับ
กดไลค์กดแชร์พวกผมด้วยนะครับผม บ๊ายบาย see you bro บ๊ายบาย